สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับน้องไก่นะครับ กับหวยลาวนะครับ และหวยฮานอยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับงวดประจำวันที่ สามสิบ นะครับ มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับสามตัวบนนะครับ หวยลาวนะครับ ผมจัดให้นะครับ มีเลขนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เลขต่อไปนะครับ สี่ร้อยสิบเก้า นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กับ สี่ร้อยสิบสี่ และ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับก็จัดไปแน่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ต่อไปครับเป็นชุดสองตัวล่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับผมจัดให้นะครับมีเลขนะครับ สี่สิบเก้า สี่สิบหก ครับนะครับ หกสิบสี่ และนะครับ เก้าสิบสี่ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับก็จัดไปแน่นๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอให้โชคดีนะครับ ถูกหวยนะครับ ในทางหวยลาววันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับในทางต่อไปนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นแนวทางหวยฮานอยนะครับ สามตัวบนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมจัดให้นะครับ มีเลขนะครับ หกร้อย ห้า สิบสาม นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบจัดไปแน่ๆนะครับวันนี้ เลขต่อไปนะครับ หกร้อยสามสิบห้า นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เลขต่อไปนะครับ ห้าร้อยสามสิบหก นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ต่อไปครับ ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับ ก็จัดไปแน่นๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับหวยฮานอยนะครับชุดสามตัวบนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในทางต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ชุดสองตัวล่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับผมจัดให้นะครับมีเลขนะครับ สามสิบห้า ห้าสิบสาม กลับนะครับ เก้าห้า และ หกสิบห้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับก็จัดไปแน่นๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขอให้โชคดีมีลาภนะครับ อันนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับว่าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อรับข้อมูลใหม่ๆนะครับ งวดประจำวันที่สามสิบนี้นะครับขอให้ มีโชคมีลาภทุกหุ้ยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับข้อมูลใหม่ๆนะครับจากน้องไก่ป่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ